สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูทิยพรสอนเกตหรือคุณครูเหมียวเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักอักษรนำ อักษรนำเป็นอย่างไรอ่านยังไงเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรนำได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนคำที่มีอักษรนำได้ถูกต้อง สาม นักเรียนใฝ่เรียนรู้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อักษรนำ อักษรนำ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เมื่อผสมกับสระและตัวสะกด แล้วจะออกเสียงได้สามแบบดังนี้นะคะ หนึ่ง คำที่มีอนำยอ ไม่ออกเสียงอ มีสี่คำได้แก่ อย่า อยู่ อย่าง อยาก ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ สี่คำนี้ อย่า อยู่ อย่าง อยาก สอง คำที่มีหอนำ ไม่ออกเสียงตัวหอ เช่น ย่า หนู หมา สาม คำที่ออกเสียงสองพยางค์ โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้า เหมือนมีหอนำ เช่น ขยะ สระ ฉลาด ถนน ผวา เป็นต้นนะคะ ต่อไปนักเรียนพร้อมที่จะไปฝึกอ่านสะกดคำอักษรนำกับคุณครูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำอักษรนำไปกันเลยค่ะ หอมออา หมา หอยออาหยาไม่โท ย่า หอยออีงอ หญิง หอยอไอใหญ่ไม่เอก ใหญ่ ทออีทีไม่เอก ที่ อยอูยูไม่เอก อยู่ ที่อยู่ อยอากอ อยาก กออีนอ กิน อยากกิน ตออัวตัว อยอางอยางไม่เอก อย่าง ตัวอย่าง ขอยออะ ขยะ ขอนอโอมอขนม ถอนอโอนอถนน ถอลอไอถลาย ชอลออาดอฉลาด ชอลอองอฉลอง ชอลออากอฉลาก ขอนออะขณะ สอลออะสละ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับอักษรนำมันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนฝึกอ่านออกเสียง ฝึกเขียนอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้นักเรียนเป็นคนเก่งได้นะคะ คุณครูฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจฝึกอ่านฝึกเขียนย้ำคิดย้ำทวนอยู่บ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาและบทเรียนได้นะคะ อย่าลืมติดตามคุณครูในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น คอยติดตามต่อไปเลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย